บางแปลงก็จะฟ้า
สวัสดีครับ วันนี้พา
เขียวๆหน่อย
เกษตรกรมาดูแปลงกล้วยนะครับ
แปลงสวนสัตว์
อายุสี่เดือนนะครับ ได้สี่เดือนเต็ม สี่เดือนกับไม่กี่วัน แปลงนี้ใช้ระบบน้ำเป็นน้ำหยดนะครับ เดี๋ยวให้ดู เคยพามาดูแล้วตอนอายุเดือนกว่าๆเนี่ยครับ
เจ็ดบาท
ระบบน้ำหยดนะครับ เป็นเทปคู่
นี่มันเท่าไหร่นี่หกบาท
แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้นะครับ
ก่อนสวนสัตว์ที่ปลูก
จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด
ผิวนวล
เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ เดี๋ยวพาดูข้างในนะครับ ระยะปลูกแปลงนี้ประมาณสองเมตรคูณเมตรห้าสิบนะครับ โดยประมาณเนาะ ดูนะครับ ลักษณะลำต้น ลักษณะใบนะครับ ข้อใบห่างนะครับ ปุ๋ยไม่ขาด เนี่ยครับ เพิ่งจะกลบโคนนะครับ เพิ่งจะกลบโคนต้น
แต่เวลาเวลาลมแรงมันจะเป็นรอย
นี่ครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ อายุสี่เดือนเต็มนะครับ กับอีกไม่กี่วัน ปกติแล้วเนี่ยกล้วยหอมจะออกเครือนะครับ เมื่ออายุครบ หกเดือนนะครับ ถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำเพียงพอนะครับ อายุครบหกเดือน เขาจะตกเครือตกปลีนะครับ แล้วก็อีกประมาณสองเดือนเก็บเกี่ยวได้ อันนี้ก็กำลัง เร่ง ตัดแต่งใบนะครับ เนี่ยครับ ตัดแต่งใบออก ตัดแต่งเฉพาะใบหลุดกาบนะครับ ตัดแต่งเฉพาะใบที่หลุดกาบออกเท่านั้น ใบที่ไม่หลุดกาบเราก็จะเหลือเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็จะมีฉีดยา ยาเชื้อราแบบนี้ครับ เชื้อราแบบนี้ เดี๋ยวก็จะเริ่มฉีดนะครับ หลังจากแต่งใบแล้วนะครับ แต่งใบแล้วก็จะฉีดยาเชื้อรา ป้องกันไว้นะครับ ช่วงนี้ฝนชุก เสร็จแล้วงานถัดไปนะครับสำหรับกล้วยสี่เดือน ก็คืองานใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ใช้นะครับ ในช่วง อายุนี้นะครับ แนะนำเป็นสูตรเสมอ สูตร สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 นะครับ ช่วงนี้กล้วยจะเริ่ม สะสมอาหารแล้วนะครับ ใกล้จะตั้งท้องนะครับ ใกล้จะออกปลีเนาะ ต้นก็จะได้สมบูรณ์นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ปุ๋ยที่ใส่นะครับ อย่าลืมใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้หมูขี้วัวขี้ไก่นะครับ ร่วมด้วย มีตัวไหนใส่ตัวนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ประเภทใดประเภทหนึ่งเนาะ แต่ขอให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ใส่ด้วยกันได้ ขอให้ได้ใส่นะครับ ใบเขาจะได้เขียวเข้ม เขียวนานนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ จำเป็นต้องใส่เพราะว่ากล้วยเนี่ย ค่อนข้างที่จะตอบสนองต่อปุ๋ยเร็วนะครับ อย่างเราใส่ปุ๋ยวันนี้ พรุ่งนี้มะรืนเราสังเกตใบนะครับ จะเขียว เขียวเร็วมากนะครับ ปกติแล้วเราจะใส่เดือนละครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสองกำมือ ถ้าอายุขนาดนี้นะครับ ประมาณสองกำมือ ก็ประมาณสองร้อยกรัมนะครับ โดยประมาณ เนี่ยครับ ก็จะมีตายบ้างนะครับ ตรงนี้บ้าง เนี่ยตายนะครับ ไม่ได้ปลูกซ่อม แต่ถ้าจะปลูกซ่อมนะครับ คนที่ปลูกแล้วถ้าจะซ่อมนะครับ ให้เร่งซ่อมตั้งแต่กล้วยอายุหนึ่งเดือนนะครับ เพราะถ้าหลังจากนั้นแล้วปลูกซ่อมไปแล้วโตไม่ทันกันแน่นอนนะครับ ผลผลิตก็จะออกไม่พร้อมกันนะครับ ปกติแล้วในต้นเล็กนะครับ เราจะทำการไล่ปุ๋ยนะครับ เร่งให้ปุ๋ยต้นเล็ก ให้เขาโตทันต้นใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ความสมบูรณ์ของต้น ลำต้นอวบอ้วนนะครับ ไม่สูงชะลูดนะครับ เพราะว่าเราแต่งใบน้อยนะครับ เราพยายามเหลือใบไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ สังเกตดูครับ ต้นเตี้ยนะครับ พอเขาตกเครือตกปลีมานะครับ ปลีก็จะไม่สูง เครือ เครือจะไม่สูง เราก็ไม่ต้องลำบาก ในเรื่องของการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้ำการห่อ ตลอดจนการเก็บเกี่ยวนะครับ เราก็จะทำได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะนะครับ สำหรับกล้วยหอมทอง เน้นแต่งใบให้น้อยนะครับ เหลือใบไว้เยอะๆ อันนี้ระบบน้ำหยดนะครับ เป็นเทปคู่นะครับ สายคู่ ขนาด สายยาง ประมาณ ยี่สิบห้า มิลนะครับ เป็นสาย ยี่สิบห้า มิล ตาน้ำก็ ตาน้ำเดี๋ยวนะครับ ตาน้ำกี่เซนเอ่ย หาไม่เจอ อ๋อ โอเค ตาน้ำ ยี่สิบห้า เซนครับ ตาน้ำประมาณ ยี่สิบห้า เซน ยี่สิบห้า เซนหนึ่งตา เนี่ยครับ สังเกตที่พื้นนะครับ ที่พื้นดิน เห็นเขียวๆนะครับ ตะไคร่น้ำขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ทำให้ดินสมบูรณ์นะครับ แปลงนี้เป็นดินทรายนะครับ ดินทรายสามารถปลูกได้เช่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งเน้นย้ำแล้วกันนะครับ หลายๆคนชอบถามนะครับว่ากล้วยนะครับจะปลูกกับดินแบบไหนนะครับ ดินแบบไหนเหมาะสมที่สุด กล้วยชอบดินประมาณไหนนะครับ หลักๆเลยนะครับ สิ่งที่ควรคำนึงถึงนะครับ มีอยู่ สามสี่ ประเด็นใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกเลยครับ เรื่องของ อ่าสภาพดินนะครับ พื้นดินที่ไม่เหมาะสำหรับการปลูกกล้วยเลยนะครับ ไม่เหมาะสำหรับไม่เหมาะหมายความว่า ปลูกได้ครับ แต่อาจจะโตไม่ดีเท่าที่ควร หรือปลูกแล้วได้ผลผลิตไม่ค่อยงามนะครับ หรือปลูกไปแล้วมีปัญหาเรื่องของ ผลผลิตเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับ อันนั้นคือไม่เหมาะนะครับ ปลูกได้เช่นกัน แต่อาจจะได้ไม่ดีเท่าคนที่มีพื้นที่ที่เหมาะ ดินที่ไม่เหมาะก็คือหนึ่งเลยครับ มีมีโอกาสนะครับ น้ำท่วม น้ำขัง น้ำแช่ นะครับ น้ำท่วม น้ำขัง น้ำแช่ กล้วยไม่เหมาะที่จะเจริญเติบโตและให้ผลให้ผลผลิตได้ดีนะครับ กล้วยไม่ชอบดินที่มีโอกาสน้ำขัง น้ำแช่ น้ำท่วมนะครับ สองนะครับ พื้นที่ ที่มีโอกาส ขาดน้ำนะครับ น้ำไม่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็น ที่ลุ่มที่ดอนก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าหน้าแล้งอาจจะไม่มีน้ำลดหรือมีลดไม่เพียงพอสำหรับพืช เขาก็ให้ผลผลิตได้ไม่ดีไม่เต็มที่ เท่าที่เขาควรจะให้ได้นะครับ ไม่สมบูรณ์ อันนั้นก็ไม่เหมาะที่จะปลูกนะครับสำหรับเชิงการค้านะครับ อันนี้แนะนำเป็นเชิงการค้าเนาะ อย่างแรกเลยก็คือ พื้นที่ไม่เหมาะเรื่องของ เอ่อเป็นที่น้ำขังน้ำแช่น้ำท่วมนะครับ ไม่เหมาะ อย่างที่สองก็คือมีแหล่งน้ำไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอต่อการ ให้พืชนะครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือพืชชนิดใดก็ตามนะครับ สิ่งแรกสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงนะครับสำหรับการทำการเกษตรก็คือแหล่งน้ำนะครับ คือหัวใจสำคัญ ของการปลูกพืชนะครับ นี่แหละครับ อย่างสุดท้ายนะครับ พื้นที่ที่ไม่เหมาะกับการปลูกกล้วยนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือสำหรับกล้วยหอมทองเนี่ยเป็นกล้วยที่ไม่ชอบ ลม ลมแรงมีโอกาสหักล้มเสียหายได้ง่ายนะครับ อันนี้คือไม่เหมาะที่จะปลูกกล้วยหอมนะครับ แล้วถามว่ามีวิธีป้องกันไหม ถ้าพื้นที่ที่มีลมแรงนะครับ เขานิยมนะครับ เกษตรกรนิยมใช้กล้วยน้ำว้าเป็นแนวกันลมนะครับ ปลูกกล้วยน้ำว้าเป็นแนวกันชนให้นะครับ เนี่ยครับ หลักๆเลยเกษตรกรที่สนใจปลูกนะครับ เชิงการค้า ต้องคำนึงถึงสามอย่างนี้นะครับ เป็นหลัก แล้วสุดท้ายนะครับ สิ่งสุดท้ายเลยที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ถ้าจะปลูกเชิงการค้า ปลูกสำหรับขายโดยเฉพาะนะครับ สิ่งสุดท้ายเลยคือเรื่องของตลาดรับซื้อนะครับ ต้องมีแน่นอน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดในพื้นที่ท้องถิ่นตัวเอง หรือเป็นตลาดใหญ่ๆที่เราต้องเอ่อตัดไปส่งในจำนวนมากๆ หรือจะเป็นตลาดที่เป็นรูปแบบของโรงงานรับซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปแปรรูป เอาไปส่งออก หรือเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือสิ่งสุดท้ายที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ในการปลูกเชิงการค้า ส่วนของผมเองนะครับ คุณยาวกรุ๊ป ของเรารับซื้อเฉพาะกล้วยหอมทองอย่างเดียวนะครับ โรงงานหน้าโรงงานอยู่ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดโคราชนะครับ นครราชสีมา ของเรารับกล้วยหอมทองทุกวันนะครับ เกษตรกรที่มีนะครับ สนใจปลูกสนใจร่วมค้าขายกับเรานะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ ที่เบอร์ศูนย์หกสองนะครับ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสี่สองหกนะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เบอร์ศูนย์หกสอง หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสี่สองหก เกษตรกรที่สนใจปลูกเยอะต้องการตลาดรองรับนะครับ ระบบทำสัญญาประกันราคา เรามีหน่อกล้วยจำหน่าย เรามีตลาดรองรับสำหรับกล้วยหอมทอง แล้วสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของพื้นที่ตัวเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าพื้นที่ตนเองนั้นสามารถปลูกได้แล้วงาม ปลูกไปแล้ว ผลผลิตจะออกมางามไม่งามนะครับ เรามีชุดทดลองปลูกนะครับ สิบยี่สิบ หน่อ พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ สิบยี่สิบ หน่อเรามีส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เรามีตั้งแต่กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่นะครับ มีแทบทุกกล้วยเลยที่เป็นกล้วยเชิงการค้า หรือใครต้องการศึกษาโดยละเอียดครับ เรามีหน้าเว็บไซต์นะครับ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท กล้วยหอมทองปทุม ดอท คอม นะครับ พิมพ์ภาษาไทยได้เลย กล้วยหอมทองปทุม ดอท คอม นะครับ หน้าเว็บไซต์เราจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตลอดจนเก็บเกี่ยวเลย เดือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ปุ๋ยอะไร ต้องปฏิบัติดูแลอย่างไร ถึงจะถูกต้องนะครับ ถึงจะได้ผลผลิตดีมีคุณภาพ ตามที่ตลาดต้องการนะครับ ลองเข้าศึกษาเข้าอ่านดูได้นะครับ หน้าเว็บไซต์เรา อันนี้กล้วยอายุสี่เดือนนะครับ สวยนะครับ ค่อนข้างสวย ใบเขียวเข้ม ใบเขียวเข้มนะครับ โคนใหญ่นะครับ แต่โคนเริ่มลอยแล้วนะครับ ได้เวลากลบโคนแล้วนะครับนี่ครับ เมื่อสักครู่สังเกตเห็นก็จะเริ่มมีไล่กลบโคนมาแล้ว แต่งใบกลบโคนนะครับ แต่งใบใส่ปุ๋ยกลบโคนนะครับ งานต่อจากนี้ กล้วยอายุสี่เดือนก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 หลังจากนี้หนึ่งเดือนนะครับ ทางเจ้าของสวนก็จะต้องเตรียมไม้แล้วนะครับ ไว้สำหรับค้ำ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพามาดูวิธีการค้ำที่ถูกต้องเขาทำกันยังไงนะครับ พอเห็นแฟนคลับหลายคนครับ ติงมาเรื่องของวิธีการค้ำอาจจะไม่เห็นปลายไม้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าปลายไม้เราเก็บยังไง ค้ำอย่างไรโดยใช้ไม้ไผ่ลำเดียวนะครับ ไม้ไผ่ไม่มีง่ามนะครับ ไม้ไผ่ตรงๆเลยนะครับ ไม้ไผ่หนึ่งลำต่อหนึ่งต้น ค้ำยังไงต้นถึงไม่หักไม่โค่นนะครับ เพราะกล้วยเนี่ยครับกล้วยหอมทองไม่สามารถรองรับน้ำหนักของเครือเข้าได้นะครับ เครือสิบกว่าโลนะครับ ต้นไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับ ค้ำก็ต้องค้ำให้ถูกวิธีนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาดูนะครับ วิธีการค้ำที่ถูกต้องนะครับ วิธีการเก็บปลายไม้เก็บอย่างไร เพราะคลิปที่ผ่านมาถ่ายมาอาจจะไม่ได้ ให้ดูที่ปลายไม้นะครับ เห็นหลายๆคน ร้องขอมานะครับ ว่าขอดูปลายไม้หน่อย เก็บยังไงนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า จะพาไปดูกันนะครับ วันนี้มีโอกาสมาดูแปลงที่อายุได้สี่เดือนนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยครับ ระยะปลูกสองคูณหนึ่งจุดห้าโดยประมาณนะครับ สองคูณหนึ่งจุดห้า เมตรโดยประมาณ ปกติแล้วระยะแนะนำนะครับ จะเป็นสองคูณสองเมตรนะครับ จะปลูกได้สี่ร้อยต้นต่อไร่นะครับสำหรับกล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้าก็จะปลูกห่างหน่อยนะครับ สามคูณสามหรือสี่คูณสี่ได้นะครับสำหรับกล้วยน้ำว้า แต่กล้วยหอมทองปลูกห่างมากไม่ค่อยแนะนำนะครับ โอเคนะครับ วันนี้พามาดูแปลงจริง เนี่ยครับ พออายุได้สี่เดือนก็จะเริ่มแตกหน่อขึ้นมา สังเกตเห็นได้นะครับรอบโคนต้น หน่อนี้เรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยไว้ก่อนอีกสักเดือนหนึ่งเราก็จะเริ่มตัดแต่งทิ้ง แต่ไม่ใช่การฆ่านะครับ การเฉือนทิ้งเฉยๆ ให้ต้นเขาอ้วนนะครับ ให้ เพื่อไม่ให้แย่งอาหาร ไม่ให้แย่งอาหารต้นแม่นะครับ ให้อาหารไปที่ต้นแม่ไปที่เครือนะครับ ไปที่ผลเต็มๆ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ พามาดูเรื่องระบบน้ำแล้วก็วิธีการคำนึงถึงพื้นที่แบบไหนเหมาะที่จะปลูก พื้นที่แบบไหนไม่เหมาะนะครับ แล้วถ้าเราฝืนปลูกในพื้นที่ที่ไม่เหมาะนะครับ ควรไหมนะครับ คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือว่าเรามีการลงทุนไปแล้ว เราก็ควรที่จะได้ผลผลิตกลับคืน นะครับ แล้วก็เรื่องระยะเวลาที่ปลูกไปกล้วยหอมทองนี่แปดเดือนได้เก็บเกี่ยว เราเสียเวลาค่อนข้างเยอะค่อนข้างนานนะครับ ปลูกไปแล้วก็อยากให้ได้ผลผลิตเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็จะแนะนำแบบนี้ละกันนะครับ โอเคนะครับ สนใจสอบถามเรื่องใดนะครับ ต้องการหน่อไปปลูก ปลูกมากปลูกน้อย ห้าหน่อสิบหน่อ ยี่สิบหน่อ ร้อยหน่อพันหน่อ เรามีบริการ จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสี่สองหก นะครับ คุณยาวตลาดไทนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ฝากไว้สำหรับแปลงกล้วยสวยๆ ใครที่กำลังเริ่มนะครับ มีความตั้งใจจะปลูก ต้องการศึกษาหรือปลูกไปแล้ว ไม่เข้าใจนะครับ หลักการปฏิบัติที่ถูกต้องสำหรับกล้วยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ จะได้สร้าง เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แปลงนี้เนื้องานก็ประมาณนี้ครับ มีการตัดแต่งใบแล้ว พรุ่งนี้เขาจะใส่ปุ๋ยนะครับ กลบโคนต้น แล้วก็มีการฉีดยากันเชื้อราใบนะครับ ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ